สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel นะคะ แล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะเห็นว่าเฮ้ยเจ๊แต่งหน้าไม่เหมือนกัน2ครั้ง เพราะว่าวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำวิดีโอ how to นะคะ make up เทคนิคการแต่งหน้าที่เรียกว่า do หรือข้างนี้ที่คุณควรจะทำนะคะทำแล้วจะแบบว่าเฮ้ยสวยใสเป็นธรรมชาติ อีกข้างหนึ่ง don't ก็คือข้างเนี้ยเราไม่ควรจะทำเจ๊เองเลยแหละ ย้อนกลับไปดูได้เลย เอาเลยพูดเลย วิดีโอของตัวเองวิดีโอแรกๆนั่นแหละ อาจจะมีแบบ don't ข้างเนี้ยอยู่เยอะ checklist ของคิ้วปากตารองพื้นเราควรจะทำอะไรแล้วเราไม่ควรจะทำอะไรบ้าง do หรือ hey don't ก่อนลงรองพื้นทุกครั้งนะคะ เราก็ควรจะทามอยเจอไรเซอร์นะคะ เพื่อให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ น่าจะได้ไม่เป็นขุยหลังจากนั้น การเลือกสีรองพื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เราควรจะเลือกสีที่ค่อนข้างจะเหมือนผิวเราอย่าขาวหรือดำจนเกินไป และอย่าลืมลงตามคอ และก็ใบหู และก็เปลือกตาด้วยข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆเลย คือจะเลือกสีรองพื้นที่ขาวกว่าหน้า ทามาปุ๊บหน้าลอย หน้าวอก foundation เห็นมาแต่ไกลเลย แล้วถ้าขาวมากๆก็จะเกิดอาการหน้าเทานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะชอบลืมลงรองพื้นบริเวณเปลือกตา แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ตรงบริเวณคอเนี่ยก็ไม่ลงกลัวเลอะเสื้อ แล้วสีก็ขาวอีกก็จะแบบว่าดูสิคะ เป็นหน้ากากแล้วขาวกับดำตัดกัน ในส่วนของงานคอนซีลเลอร์นั้นนะคะ เราควรจะเลือกที่มีเนื้อบางเบาก็เลือกไม่ต้องขาวกว่าผิวเรามากสักหนึ่งเบอร์ก็พอ เวลาเกลี่ยเนี่ยควรจะเกลี่ยลงมาจากใต้ตาด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นวงนะคะ ส่วนข้างนี้เนี่ยดูสิคะสีค่อนข้างจะขาวมาก และที่สำคัญนะคะ เวลาเกลี่ยเนี่ยถ้าเราเกลี่ยเป็นวงเป็นวงนะคะ มันก็จะเป็นวงขอบดูสิคะมันจะเหมือนอะไร คิ้วเราควรจะเลือกสีที่ค่อนข้างอ่อนนิดนึงกว่าผมนะคะ อย่าเข้มจนเกินไป แล้วก็เขียนให้รับกับรูปหน้านะคะ ถ้ารูปหน้ามีความโค้งก็เขียนโค้งนิดนึงก็ได้ไม่ต้องสั้นจนเกินไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฮิตคิ้วสั้นก็อาจจะสั้นขึ้นมาได้นิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบสั้นมากทุกอย่างมากองรวมกันนะคะ แล้วก็หัวหางเนี่ยก็ควรจะมีความเข้มของสีไม่เท่ากัน ซึ่งหัวจะอ่อนกว่าแล้วหางก็จะเข้มกว่า หลังจากนั้นก็ควรจะเก็บด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ใต้คิ้วเนี่ยให้เรียบร้อยข้างบนข้างล่าง ส่วนข้างนี้เนี่ยมาดูกันสิคะ คือดูคลิปมาค่ะ อยากจะแต่งเป็นเกาหลีก็เลยจะเขียนคิ้วนะคะ ตรงๆเข้มๆ ปรากฏว่าลืมเลือกสีค่ะ สีที่ได้มาก็เป็นสีที่เข้มมากแล้วหัวก็ทื่อมากนะคะ ดูสิคะ นอกจากนั้นยังดำมากอีกด้วย ก่อนจะทาอายแชโดว์นะคะ เราควรทา eye primer นะคะ เพื่อที่จะให้สีติดทนระหว่างวันนะคะ แล้วก็ไม่เกิดอาการตกร่องนะคะ ก็ทาแล้วก็เกลี่ยนะคะ แล้วก็รอให้แห้งสักนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคัดเบ้าหลอกกันนะคะ ด้วยสีที่เข้มกว่าสีผิวตีดหนึ่งนะคะ ค่อนข้างคล้ายผิวนะคะ สามารถใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยช่วยได้ สีที่เป็นสี glitter หรือสีสว่างๆเนี่ยสามารถช่วยให้เปลือกตาเราเนี่ยนะคะ ดูวิ้งบลิ้งเล่นกับแสงเป็นประกายได้นะคะ แต่วิธีการใช้เนี่ยจะต้องใช้นิ้วนะคะ เพราะว่านิ้วเนี่ยมีอุณหภูมิ มันจะช่วยทำให้สีเนี่ยติดดีกว่าการใช้แปรงนะคะ ใช้สีที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อใช้ตรงบริเวณหางตาแล้วก็ลากมายาวๆนะคะ ทางฝั่งหางตานะคะ อย่าให้มันสั้นจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงสะอาดๆมา blend นะคะ อย่าให้เป็นขอบนะคะ ให้มันฟุ้งๆ blend ให้มันนัวๆรวมกันค่ะในส่วนของงานใต้ตานั้นนะคะ เจ๊จะชอบใช้แปรงหัวเล็กๆฟูๆนะคะทำให้มันฟุ้งๆ เพราะว่าถ้าคนมีใต้ตาแล้ว แล้วก็เขียนตาเป็นเส้นมากๆ มันจะยิ่งเน้นชัดนะคะสำหรับร่องใต้ตา หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดคราบอายแชโดว์ที่หล่นที่เลอะด้วยนะคะ อาจจะใช้คอนซีลเลอร์เข้ามาช่วยความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งคือทาตาดำเกินไป ใช้แปรงใหญ่จนเกินไป เขียนใต้ตาเป็นเส้นจนเกินไป คมจนเกินไป มันจะยิ่งทำให้เราดูแก่และใต้ตาก็ชัดขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังไม่ค่อยชอบเก็บรายละเอียดดูข้างนี้นะคะ ละเอียดยิบสวยงามส่วนข้างนี้ล่ะคะ เลอะล้นและเละค่ะ ปัญหาอายไลเนอร์เนี่ยเป็นปัญหาที่คลาสสิกมาก เริ่มจากกลางตาแล้วก็กำหนดจุดตรงหางตานะคะ ว่าจะให้สามเหลี่ยมอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นนะคะก็ระบายสีด้านในเข้าไปนะคะ แล้วค่อยลากจากหัวไปถึงกึ่งกลางนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเราลากจากหัวตาเลยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญบางครั้งมันจะยาวขึ้นยาวขึ้นจน <laughs> ไม่รู้จะยาวไปไหนแล้วอะค่ะ ดูข้างนี้สิคะ จะชิดชั้นตาอยู่แล้วเนี่ยทำให้ชั้นตาเหลือเล็กนิดนึง แล้วก็ข้างนี้ก็ยาวมากในขณะที่อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะคะ พอดี ดูสิคะ เปลือกตาก็เห็นเยอะหน่อยสวยเป็นชั้นเหมือนทำตามาเลยไหม ขนตาเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกผิดค่ะ เลือกหนาดำปิดตามองไม่เห็นอะไรเลย อย่างนั้นก็เยอะไปนะจ๊ะ การปัดแก้มนะคะ สามารถช่วยลดอายุได้ยกหน้าได้นะคะ การปัดแก้มสูงนะคะ ที่ไม่เกินไปกว่าปลายจมูกเนี่ยจะช่วยให้หน้าเราดูยกขึ้นในขณะที่การปัดแก้มนะคะ ที่เลยปลายจมูกลงมาอย่างเงี้ย จะทำให้หน้าเราดูห้อย เห็นไหมคะ สังเกตได้เลยหน้าดูห้อย การ contour งัดดั้งนะคะ contour ให้ชิดๆงัดให้ชิดๆนะคะ ตรงจมูกแล้วก็อย่าลืมปลายจมูกนะคะทำให้มันงุ้มเข้ามานะคะ เพื่อจะได้ดูจมูกเล็กลงเรียว ด้านบนนะคะ ก็ให้เข้าไปด้านใต้คิ้วนะคะ ไม่ใช่ว่า contour ตรงลงมานะคะ แล้วก็ขึ้นไปต่อกับคิ้วเป็นสิงโตแบบนี้ไม่เอานะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะพลาดในการ contour ลงมาตรงๆอันนี้เราใช้ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์เราใช้สำหรับช่วยให้มันดูมีมิติขึ้นมานะคะ สีอ่อนขึ้นมานิดนึงกว่าผิวนะคะ เดี๋ยวสังเกตดูนะข้างนี้เราเกลี่ยด้วยข้างนู้นไม่ได้เกลี่ย เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมเอ่ยงานปากนะคะ เรามักจะเน้นปากอวบอิ่มนะคะ อาจจะทาเกินออกมาได้เพื่อให้ปากดูอวบอิ่มขึ้นนะคะสำหรับคนที่ปากใหญ่อยู่แล้วก็ไม่ต้องวาดออกมาเยอะนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเก็บขอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับงานไฮไลท์นะคะ เราจะไฮไลท์เฉพาะจุดกระทบแสงโหนกแก้มนะคะ หน้าผากนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สันจมูกนะคะ ไม่ใช่ว่าไฮไลท์แพงก็ตะบี้ตะบันใส่เข้าไปนะคะ เน้นความมีรูขุมขนที่ใหญ่ขึ้น เป็นไงล่ะแก
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ดูไปแล้ว <laughs> สองข้างรู้สึกยังไงรู้สึกว่าตัวเองอยู่ข้างไหนมากกว่ากัน บอกมาสารภาพมาซะดีๆใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะบอกเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันว่าแกต้องดูอ่ะก็สามารถแชร์วิดีโอนี้นะคะ ไปให้เพื่อนดูได้เนอะก็แบบบอกเพื่อนเป็นในๆรักกันก็เตือนกันบ้าง และสำหรับวันนี้เจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะดูเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆ เดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาดูกัน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้า บาย